พอแต่ลูกสะใภ้บอกว่าอยากจะทำข้าวหลามแม่ย่าสาย support ก็บึ่งรถพาไปหาตัดต้นไผ่ ต้นไผ่ที่เราไปตัดมาในวันนี้ก็เป็นที่เดียวกับที่เราไปเอาหน่อไม้เมื่อหลายเดือนก่อน พอเราไปถึงเราก็ไปเลือกเอาต้นที่มันกำลังพอดีในการทำข้าวหลามแม่ย่าของเราก็เป็นคนลงมือตัดต้นไผ่เองเลย ไม่ยอมให้เราทำด้วยนะทุกคนเพราะว่ากลัวเราจะล้ม งานอะไรที่ต้องก้มนานๆ หรือว่าต้องใช้แรงแม่ย่าไม่ค่อยให้ทำเท่าไหร่ แล้ววันนี้เราก็จะตัดไปแค่ต้นเดียวนะคะ เพราะว่าเอาไปลองทำดูก่อน ถ้าทำออกมาดีแล้วอร่อยแล้วทุกคนชอบเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ ต้นไผ่ที่เราได้มาในวันนี้ก็คือสวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ มันไม่แก่เกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปกำลังดีในการทำบั้งข้าวหลามเลย เราเลื่อยออกมาก็ไม่ค่อยเท่ากันสักเท่าไหร่นะ <laughs> พอเราตัดเป็นบ้องๆแล้วเราก็มาทำความสะอาดข้างใน แล้วเราก็มาเตรียมข้าวเหนียวที่เราแช่ไว้ เราจะเอามาใส่หวดไว้นะคะ เพื่อให้น้ำมันสะเด็ดบั้งข้าวหลามของเราในวันนี้ก็จะมีสองไส้ มีไส้เผือกแล้วก็ไส้ถั่วดำค่ะ พอดีเรามีเผือกเหลืออยู่หัวหนึ่งจากการทำขนมครกเมื่อหลายวันก่อน วันนี้ก็เลยจะเอามาทำไส้บั้งข้าวหลามซะเลย หลังจากที่เราเตรียมไส้เสร็จแล้วก็มาเตรียมน้ำกะทิกันค่ะ เราจะใส่น้ำตาลแล้วก็เกลือลงไปในน้ำกะทิ อันนี้เราก็เอาข้าวกับเผือกมาผสมกันแล้วค่อยมากรอกใส่กระบอกไม้ไผ่ ไส้เผือกเราทำได้อยู่ประมาณห้ากระบอก และต่อมาเราก็จะมาทำไส้ถั่วดำกันค่ะ ถั่วดำเราก็จะใช้เป็นถั่วดำกระป๋องนะคะเพื่อนๆ ไส้ถั่วดำเราทำได้อยู่ที่ประมาณหกกระบอก กระบอกไม้ไผ่ของเราก็สั้นยาวแล้วก็น้อยใหญ่ผสมกันไป หลังจากที่เรากรอกข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมากรอกน้ำกะทิลงไปค่ะ ที่เรากรอกน้ำกะทิเราก็เขย่าเขย่าหน่อยนะคะ น้ำมันจะได้ลงไปถึงข้างก้น สิ่งที่จะนำมาปิดปากกระบอกที่ดีที่สุดก็คือฟอยล์เนี่ยแหละค่ะทุกคน เราไม่มีใบตองกล้วยอะไรที่สามารถดัดแปลงได้ก็เอามาทำ และการเผาบั้งข้าวหลามของเราก็จะใช้วิธีแบบใช้เตาอบเอา ตอนแรกพ่อปู่ของเราบอกว่าจะก่อไฟเผาบั้งข้าวหลามให้ แต่พอดีว่าเราต้องออกไปทานข้าวข้างนอก เราไม่อยากก่อกองไฟตอนที่คนไม่อยู่บ้าน เพราะว่ามันใช้เวลาอยู่เหมือนกันในการเผาบั้งข้าวหลาม เราก็เลือกทำวิธีที่ง่ายแล้วก็เร็วที่สุด ใช้เตาอบเราใช้ไฟประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบห้า องศา และใช้เวลาอบประมาณหนึ่งชั่วโมงเพียงเท่านี้บั้งข้าวหลามของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หลังจากที่เราอบเสร็จก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกไปทานข้าว ในระหว่างนี้เราก็ปล่อยให้เขาเย็นลงนิดนึง พอกลับมาถึงบ้านเราก็ปอกบั้งข้าวหลามให้ทุกคนชิมกัน แอบปอกยากอยู่นะทุกคน ตอนแรกคิดว่าจะปอกง่ายๆ เราปอกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ บั้งข้าวหลามของเราในวันนี้ก็อาจจะไม่ได้สวยเท่าไหร่นะคะ ทุกคน มาดูกันเลยค่ะว่าแม่ย่าและสามีของเราจะชอบไหม แต่พ่อปู่ของเราชอบมาก เป็นอะไรที่แปลกใหม่ดี พ่อปู่อาจจะไม่ได้อยู่ในวิดีโอนะคะวันนี้
Someone thought of doing this, but it's super, it's wow.
It's got the
Bamboo.
Uh-huh.
Mm.
You try this one?
Mm. I like taro more, but it's all good. So good.
Thank you.
No, it's sticky rice, but mm.
These are good too.
Mm.
Thank you, Lena.
Yes, thank you, Lena, so much.
Delicious.
It's super.
And very fun.
<laughs> Thank you. Which one do you like the most, Mom?
Taro before. I don't know what it is, it's just so good.
I like them both.
Right?
I do too, but
Mm.
it is fun.
Mm-hmm. Thank you, Lena.
Thank you, Mom.
That's all I can eat.
Yeah.
So full. <laughs>